สวัสดี เอฟ ซี kaison Channel ครับ พา เอฟ ซี มา ชม การชำไผ่ราชินีครับ เป็นไผ่พันธุ์ดีที่ กำลังนิยมครับตอนนี้ลำก็ใช้ได้หน่อก็ใช้ดีครับ เดี๋ยวมา ถาม เกษตรกรนะครับ ที่ ชำไผ่นะครับ มาดูเทคนิคการชำครับทำแบบง่ายๆครับ หลังจากที่เรา ตัดกิ่งไผ่ อันนี้เป็น แยกมาจากกอเลยครับ นี่ครับ ตัดกิ่งไผ่ ไผ่อย่างนี้ติดง่ายครับ แตกหน่อง่ายครับ เอฟ ซี ดูครับ ตาหน่อเขาอยู่รอบ รอบรากเลยครับนี่ตาหน่อครับหนึ่งสองสามสี่ นี่ครับ ห้าหกเจ็ด แปด เนี่ยพร้อมที่จะออกหน่อแล้วครับเนี่ย แปดหน่อครับ
อะไร
ลำนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ
อะไรครับจ่า
ตาหน่ออยู่รอบเลยครับ เมื่อเราตัดมาแล้วเราเลาะรากออกครับรากเก่าออกครับ การเลาะก็ระวังครับอย่าให้โดนตาหน่อครับนี่ครับ ตาหน่อนี่สำคัญครับตาหน่อเนี่ย เขาก็จะแตกหน่อ ต่อไปครับตามตานี่ครับ
เอ้า
มาดู การชำกันแบบชัดๆครับ นี่เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ซื้อจากที่ไหนนะครับขุยมะพร้าว
ซื้อจากตลาดไทยครับ
นี่ไปซื้อจากตลาดไทยมาครับ เอฟ ซี บางท่านอาจจะ สงสัยว่าใช้ดินได้หรือเปล่าครับดิน
ได้ได้ครับ
ก็ได้ครับแต่ว่า
ได้ได้ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งครับใช้ขุยมะพร้าวจะดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับขุยมะพร้าวจะดีกว่า มันก็จะเก็บน้ำมีความชุ่มอยู่ตลอดเวลาครับ ทำให้แตกรากได้ง่ายครับ ใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปในต้นถุงก่อนครับประมาณสาม
ลงพื้นก่อนลงพื้นก่อน
สามเซนครับลองถุงก่อนครับ นี่ แล้วก็อัดให้รอบๆครับให้แน่นครับ ชำช่วงเมษานะครับเข้าพฤษภาหน้าฝนนี่ครับก็เราก็จะเริ่มปลูกครับ นี่ครับแน่นรอบๆนี้ก็ได้แล้วครับ ขุยมะพร้าวก็จะ ดีนะ เอฟ ซี เพราะว่าอัดเข้าให้แน่นแล้วก็จะไม่มีความหนักครับเหมือนกับดินครับ อัดแน่นก็ ยกลำไผ่ไปได้เลยครับ โดยที่ถุงไม่หลุดนะครับเพราะว่า ขุยมะพร้าวเขาเบาครับ แต่ว่า คุณภาพดีในการเก็บความชื้นครับ
อยากให้แน่นปกติเราต้องแช่น้ำก่อนนะ
อ๋อนี่ครับ
แต่นี่เราไม่ได้แช่น้ำขิงมะพร้าว
ให้ดีต้องทำไงนะครับ
แช่น้ำมันจะแน่น
คือแช่น้ำหมักขุยมะพร้าวก่อนนะครับ นี่ ขุยมะพร้าวจะดีอย่างเงี้ยครับยกนี่ครับถุงไม่หลุดเลย
เป่าให้ถูกได้ ไม่รู้อัดจน
ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับ มีข้อสงสัยก็ เมมสอบถามมาได้นะครับ เอฟ ซี ครับ
เดี๋ยวติดตามตอนปลูกนะครับ
การชำไผ่ราชินีครับ สวัสดีครับ